ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหินลับนะครับ ย่านสถานีหินลับ ภารกิจทำสับเปลี่ยนตั้งขบวนนะครับ แล้วก็ ทำขบวนที่ ห้าหนึ่งเจ็ด นะฮะ ตอนนี้ขบวนรถนะครับกำลังทำสับเปลี่ยน ลากขบวนไปตั้งขบวนในรางที่ สามนะครับ มาดูกันว่าขบวนรถเนี่ยนะครับจะ ต้องทำยังไงนะฮะ จริงๆคลิปแบบลักษณะแบบนี้ผมเคย อัปโหลดไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ จะเป็นการวิ่งเข้าไปจนถึงปลายรางนะครับ หรือว่ารางตันของ ย่านสับเปลี่ยนที่หินลับเนี่ยนะครับ หลายคนเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะรถไฟทำไมวิ่งเข้าไป ในรางที่มันไปต่อไม่ได้ หรือว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะรถไฟสับรางผิดหรือเปล่า นี่ฮะ คลิปนี้นะฮะก็จะเฉลยให้ฟังนะครับ เพราะว่าหินลับเนี่ยนะครับมีการ ก่อสร้างแล้วก็ ขยายย่านนะฮะขยายย่านสับเปลี่ยนออกไป นะฮะรางด้านขวาเนี่ยเพิ่งสร้างใหม่นะครับ เห็นไหมฮะจะสุดอยู่แค่ตรงหัวโค้งนี่พอดี เนี่ยแต่ว่ารางเก่านี่ก็จะวิ่งเข้าไปในป่านะครับ แล้วก็จะไปสุดอยู่ตรง อ่า เป็น เดิมมันจะเป็นแป้นปะทะนะครับ เดิมเป็นแป้นปะทะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเขามีการขยายย่านแล้วก็ ขุดนะครับหน้าผานะฮะแล้วก็ ดินเชิงเขาเนี่ยนะครับขุดออกไปขยายออกไปอีก แล้วก็วางรางเพิ่มเข้าไป แต่ว่ายังไม่เสร็จนะฮะเขายังทำงานไม่เสร็จเพราะฉะนั้นเขายังให้ใช้อยู่แค่ตรงนี้นะฮะจะมีการปักป้ายสีแดงเอาไว้ นะครับ ปักป้ายสีแดงไว้นะฮะรถ จะต้องหยุดไม่ละไม่ล้ำไม่ชนป้าย <laughs> นะครับหยุดโดยไม่ล้ำป้ายนี้นะฮะ นะครับก็แบบ สุดเขตประเทศไทย <laughs> เนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยนะ สุดเขตนะเพราะว่าเขาปักป้ายไว้ให้ให้เราวิ่งมาแค่นี้ อ่าเพราะว่าความยาวของขบวนรถเนี่ยก็ เท่ากับระยะของรางพอดีเป๊ะนะครับแต่ว่าเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเพิ่มความยาวของขบวนรถเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องขยายย่านนะฮะก็คือสร้างรางความยาวของรางเพิ่มออกไปอีกตามที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ยนะฮะ ประมาณสักสามร้อยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะฮะ วิ่งโค้งเข้าไปในในหุบเขา นะครับก็จะมี คนงานนะฮะแล้วก็รถแมคโครเขาก็มาทำเกียร์ไหลไหลเขานะครับให้มัน slope ขึ้นไป นะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับท้ายขบวนเนี่ยพ้นประแจมาแล้ว แล้วก็มีการสับรางเรียบร้อยแล้ว ขบวนรถทั้งขบวนเนี่ยนะครับก็จะถอยนะฮะถอยความยาวตลอดทั้งขบวน เนี่ยโดยมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านท้ายขบวนเนี่ยเขาคอยให้สัญญาณนะครับ เพื่ออ่า เอารถขบวนเนี่ยนะครับทั้งขบวนเนี่ยคือขบวนรถที่บรรทุกปูนซีเมนต์ นะครับถอยเข้าถอยเข้าไปในรางที่สามเพื่อตั้งขบวน เพื่อเตรียมตัวจะออกจากสถานีนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูต้นคลิปเนี่ยจะเห็นว่ารถเนี่ยอยู่ในรางที่ประมาณรางที่ห้าที่หก นะครับซึ่งซึ่งเป็นรางที่ใช้สำหรับการทำสับเปลี่ยนนะฮะไม่ได้ใช้สำหรับการเดินรถเพราะฉะนั้นรถรถไฟที่วิ่งออกจาก สถานีเข้าสู่ทางหลักเนี่ยนะฮะจะต้องวิ่งออกจากทางที่ใช้ในการเดินรถเท่านั้นนะครับ จะออกจากทางที่เป็นย่านสับเปลี่ยนเลยนะฮะออกไปวิ่งเลยไม่ได้นะครับ จะต้องมีการสับเปลี่ยนแล้วก็มาตั้งขบวนที่ รางที่ใช้ในการเดินรถนะครับสังเกตนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้สังเกตดูว่าเป็นยังไงนะฮะตอนนี้รถทั้งขบวนนี้กำลังถอยกลับคืนนะครับ นะฮะถอยกลับคืนแต่ไม่ได้กลับไปอยู่รางเดิมแล้วนะฮะ ลองสังเกตดูนะครับว่า ขบวนรถเนี่ยตอนแรกเนี่ยวิ่งมาจากรางที่ ประมาณรางที่ห้าที่หกนะฮะ ตอนถอยกลับเข้าไปเนี่ยนะครับกลับเข้าไปอยู่ในย่าน สถานีหินลับซึ่งเป็น ทางที่ใช้สำหรับการเดินรถ เพราะฉะนั้นขบวนรถก็จะสามารถวิ่งออกจากสถานี หินลับได้นะครับเมื่อได้รับสัญญาณที่ถูกต้องตามระเบียบนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ถอยนะครับถอยหลังยาว จาก ที่วิ่งเข้าไปนะฮะนี่นะฮะ เมื่อกี้เราวิ่งมาจาก รางที่อยู่ด้านขวามือนะฮะเข้าไปแต่ตอนออกมาเราออกมาตรงๆนะครับ เห็นไหมฮะ ถอยออกมาตรงๆนะครับเพื่อเข้าสู่ ย่านหินลับ เข้าสู่ทางที่ ใช้ในการเดินรถนะครับ เมื่อขบวนรถเนี่ยนะครับถอยจนหัวรถจักรเนี่ย พ้นจากสัญญาณอนุญาต นะครับหรือว่าสัญญาณออก นะฮะก็จะ หยุดนะครับหยุดได้นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้รถเนี่ยนะครับผ่าน ผ่านพ้นสัญญาณออกมาแล้ว ก็คือเสาสัญญาณด้านขวามือต้น ด้านขวานะครับ แต่นี้รถก็จะหยุด นะครับ สังเกตง่ายๆนะฮะทางที่ใช้ในการเดินรถนะจะมีสัญญาณที่เป็นสัญญาณอนุญาตนะครับติดตั้งอยู่ นะถัดจากรางที่สามไปที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ยไม่ใช่รางที่ใช้ในการเดินรถเพราะฉะนั้นจะต้องมีการสับเปลี่ยนก่อน ที่จะออกเดินทางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเฉลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ผมลงไปหลายๆครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็จะสงสัยว่ามันรถไฟมันวิ่งเข้าไปทำไมในรางนั้น <laughs> ซึ่งมันเป็นรางตัน นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการ ตอบคำถามกันแล้วกันนะฮะว่าเป็นการ เคลื่อนขบวนเพื่อสับเปลี่ยนนะครับ ให้ขบวนรถสามารถมาตั้งขบวนได้ที่ทางที่ใช้สำหรับการปล่อยรถได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ